สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนสบายดี ยามเช้าเช้าตื่นเช้ามาเนาะพี่น้องเนาะนึ่งข้าว นึ่งข้าว เป่าไฟ ข้างไว้ มาหยิบสิเนาะ หยิบคอสินเนาะคอเกาะ หยิบคอเกาะสินนั่งเฝ้าไผ่หม้อข้าว ตอนเช้าๆอากาศดี ดี อากาศดีพี่น้อง แต่ว่าอยู่เฮือนเฮาก็อัดคลิปอยู่เฮือนเนาะ เวลาเฮาออกไปไส เฮาก็สิ พาเบิ่งพาชมตามที่เฮาไปเนาะ ทักทายสบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ ผู้อยู่ต่างประเทศ แล้วก็ ภายใน ประเทศเฮาเองเนาะ มื้อนี้หลายเวียกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สิเตรียม สิมีงาน บุญแจกข้าวแน่เนาะตั้งมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อวัน มื้อนี้เป็นมื้อวันอังคารตั้งบุญแจกข้าวซาวซอนได้ไหม ตั้งบุญแจกข้าวซาวซอนก็สิได้ไป ก็ติดตามเบิ่งตามคลิปเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้ ติดตามชมเลยตามคลิปว่าเฮาสิไปทางใดแน่ เฮ็ดเวียกหยังแน่เนาะ ยามไร่ยามนาเนี่ยก็ยากแน่ มัน ก็มีเวียกทุกยามนั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่า เฮาบ่ได้อยู่ล่าคันเฮาบ่มีแนวเฮ็ดเฮาก็หาเด้ ซอกหาแนวเฮ็ดซอกหาแนวทำ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมใหม่ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมใหม่ถ้าเพิ่นข้องใจเนาะเพิ่นบ่ฮู้ เพิ่นก็ยังสิบ่ฮู้เรื่องราวปานใดก็คอมเมนต์ถามมาเนาะ อย่างเช่นว่าเพิ่นถามเนาะมื้อมื้อ ป้าเมาอ่านเม้นป้าเมาตอบไปแล้วล่ะ ว่ากัปตันเป็นลูกชายป้าดำบ่ก็ตอบไปแล้วเนาะเป็นลูกชายป้าดำ สาวแพงน้องบูม น้องบูมเป็นลูกป้าเมาบ่เพิ่นว่าบ่เนาะเป็นหลานสาว ลูกสาวแพงเนาะอันนี้ เอฟ ซี ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมใหม่ เพิ่นก็สิบ่ฮู้หั้นนะ อ่ะหยิบคอสินไปนะคะก็แล้วหนึ่งพื้น มีอยู่สองพื้นเนาะ คลิปนี้ก็สินั่งเฮ็ดเวียกไปนำแล้วก็ โอ้ลมไปนำคุยกันไปนำ คุยกันไปนำกับ เอฟ ซี เนี่ยละเป็นหมู่ข่อยนี่เด้อเนาะ คอมเมนต์มาแน่ เป็นหมู่คือยังเขาเบิ่งข่อยแน่ อันสิมาเว้าเรื่องหยังให้ฟังอีกได้ ข่อยต้องหาอันแนวมาเว้า บ่แม่นหาแนวมาเว้าข่อยต้อง เว้าในแนวที่มันมันมีมันเกิดมันเป็นหั้นนะ บ่แม่นว่าซอกหาเรื่องดอกบ่ได้ซอกหาเนาะ ข่อยต้องเว้าเรื่องที่มันเกิดแล้ว มาเล่าสู่ พี่น้องป้องปายฟัง อันป้าเมาบ่ได้เล่าใน บ่ได้เล่าเบิดเนาะ อันพวกเก่าป้าเมานะเพิ่นว่าสิได้พี่น้องเลย เพิ่นเว้ามานั้นอัดโผงเสียงมาบ่ได้เป็นเพื่อนกันดอก เพิ่นเพิ่น เพิ่นทักอันนั้นได้เด้เพิ่นทักแซดบ่หรือไปซักป้าเมาก็บ่จักบ่ค่อยฮู้ปานใดพี่น้องโผงเสียงน่ะ อัดโผงเสียงมา ปกติน่ะ คนน่ะอยู่บ้านเดียวกัน ป้าเมาน่ะเป็นคนแบบ แบบว่ามีเมตตาบ่บ่บ่เครียดบ่ขมหั้นนะเลิกกันกะเว้ากันได้ ถึงสิบ่อิหยังกะ เว้ากันหั้นนะมีหยังกะถามกันธรรมดา บ่ได้ บ่ได้เครียดได้ขมดอกคันไปบ่รอดก็คือเลิกหั้นเด้ ก็ถามอยู่เพิ่นก็เว้าอยู่หักป้าเมาบ่สนใจ เว้า ซอกแซกซอกแซกอยู่แล้วมาบ้านกันเนาะป้าเมาก็ เฮ็ดเฉยๆธรรมดานะบ่ใส่ใจหั้นเด้ บ่ใส่ใจ ตอนที่ป้าเมาไปกับจานขีดเพิ่นก็เว้า ตอนป้าเมาไปกับอัน ลุงเคเพิ่นก็เว้าที่จริงน่ะป้าเมาน่ะเป็นเพื่อนเป็นพุงกันเนาะเป็นเพื่อนหักแบบว่า เอาเป็นหมู่หั่นน่ะคือไปกับเฒ่าเคก็เอาเฒ่าเคเป็นหมู่หมู่รุ่นน้องเนาะหักแพงกันสินะ ก็ตามภาษาวัยรุ่นเนาะคันมีหมู่มีหยังเข้าก็ไปแบบสินะ กับจานคิด ก็ ไปนำกันตลอดคือเห็นในคลิปมาเลยพี่น้อง เพิ่นก็เว้าแหละ ป้าเมาไปบุญกับไปงานไปหยังกับจานคิดเนาะเพิ่นก็เว้า เพิ่นก็ว่าเออไปกับผู้บ่าวน้อยจังซั่นจังซี่เพิ่นก็เว้าป้าเมาแต่ว่า ป้าเมาก็เฉยๆเฉยๆหาหน้าปล่อยไปตามลมตามแหลงไปพี่น้องเอ้ยไผอยากเว้าแนวใดก็อย่านะเพราะว่า มันเลิกกันแล้วผ่านมาแล้วป้าเมาบ่สนใจดอก แต่ว่าเฮาน่ะบ่เป็นคนที่ไป บ่ไปเว้าหยังรุนแรงหั้นน่ะ เด้อเพิ่นเว้ามาเพิ่นอัดโผงเสียงมา อัดโผงเสียงมา อัน ระวังผู้บ่าวน้อยตัวเด้อเพิ่นว่า หนึ่งประโยคพี่น้อง ระวังผู้บ่าวน้อยตัวเด้อ อย่าว่าเขาหมักโตหลายเพิ่นว่าอย่าว่าแต่เขาหมักโตหลายเพิ่นว่า เขาอืมก็คล้ายๆว่า ป้าเมาเขาข้างตัวเองหลงตัวเอง ว่าแต่ผู้บ่าวน้อยมาหมักเพิ่นว่าได้ เพิ่นว่าให้ป้าเมา หวังดีได้จังบอกจังว่าโอนี่เพิ่นว่า เพิ่นว่าสิเลยพี่น้อง แล้วก็ บ่มีไผสิมาจริงใจกับเฮาดอกเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นบอกป้าเมาเด้ เบิ่งสังขารตัวเองแหน่เพิ่นว่าเบิ่งอายุตัวเองแหน่เพิ่นว่า เพิ่นว่าสิแหละ คนเฮาฮู้หน้าบ่ฮู้ใจเด้อสิบอกให้เพิ่นว่า อย่าคิดแต่ว่าผู้บ่าวน้อยมักโตหลายเพิ่นว่า เบิ่งแหน่สังขารนะเบิ่งแหน่อายุนะเพิ่นว่า โอ้ยป้าเมากะ ป้าเมาบ่อยาก ป้าเมาบ่อยากตอบพี่น้องเอ้ยป้าเมาก็เลยมาระบายน้ำพี่น้ำน้องนี่แหละ ระบายน้ำพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องโปงปลายป้าลุงนี่แหละน้ำเอื้อยน้ำอ้ายน้ำน้องยิ่งน้องชาย ป้าเมาบ่อยากตอบอยากโต้ป้าเมาก็เลยมาระบายซะ โอ้ย คันผู้ใหม่น่ะเขาบ่อยากจริงใจก็อย่า อีเฒ่าสิยอมเต็มใจให้หลอก <laughs> อีเฒ่ามักผู้บ่าวน้อย คันเบิ่งคลิปกับผู้ใดเบิ่งกับพี่น้องผู้ใดที่เป็นหมู่น่ะแชร์ออกไปให้เบิ่งนี่เด้อ ส่งออกไปให้เบิ่งแน่ ป้าเมาสิตอบว่า ป้าเมามักผู้บ่าวน้อย เขาบ่จริงใจก็อย่าป้าเมาสิจริงใจกับเขา เขามาหลอกป้าเมาก็อย่าป้าเมาก็เต็มใจให้หลอก ป้าเมาได้ชุนนิดชุนหน่อยป้าเมาก็เอาดอกป้าเมาค่ะความสุขป้าเมา <laughs> สิขอตอบแบบนี้ ชีวิตข่อยนี่ มันต้องเดินหน้าไปเลยคืออายุข่อยหั่นแหละ เจ้าเป็นผัวคนแรกของข่อยข่อยเลิกมากะ สิบห้าปีแหละข่อยเอาผัวผ่านมากะสามแหละ หลังจากเลิกกับเจ้าข่อยเอากะสามแหละรวมกันเป็นสี่แหละ โอ้ยเจ้าสิมาหวังดีหยังกับข่อยน้อ หวังดีผัดหวังดีอันบ่ให้ข่อยอันหลงตัวเองบ่ให้ข่อย บ่ให้ข่อยเชื่อผู้บ่าวน้อยว่าซ่านโอ้ยข่อยก็ มันก็ผิดตับข่อยตัวแนวข่อยมักผู้บ่าวน้อยสร้างเป็น <laughs> โอ้ย ว่านี่ได้ก็ตาม เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าถือใจได้อพี่น้องมันต้องเดินหน้า มันต้องเดินหน้าจริงใจหรือบ่จริงใจกับเฮานี่ล่ะจริงใจเนาะ เฮาจริงใจกับเขาก็พอเขาสิบ่จริงใจกับเฮาก็ แล้วแต่เขา แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่าคือคุมื้อนี่น่ะก็คือใส่ ใส่เวียกใส่งานได้ เจ้าเฮ็ดนั่นเด้อเจ้าเฮ็ดนี่เด้อก็โอเคขนาดบ่ ขนาดว่าบ่ได้เป็นผัวเป็นเมียหั่นนะ สำว่าคบคุยกันนี่นะ เนาะคือจานขิดคือจานขิดก็คบคุยกันกะแต่ก่อนก็เพิ่นก็เป็นเพื่อนกับเฮาก็โอเค เฮาก็บ่ได้เกินเลยเป็นเพื่อนกันก็มาก็มาเว้าใส่เฮาเด้ อี ผู้บ่าวน้อยเนาะผู้บ่าวน้อยเนาะมากับลุงที่อีกก็มาเว้าอีกแหละ ผู้บ่าวน้อยเนาะอีกแหละ ผู้บ่าวยังก็อยากคอยเขาซอยคอยได้ เขาซอยเวียกซอยงานคอยได้เด้ เขาเป็นหมู่คอยได้ เขาอยากตัวอยากหลอกก็เรื่องของเขาแหละเนาะ คอยเต็มใจให้หลอกเด้สิบอกให้ อายุข่อยมันบ่ฮอดร้อยมันแห่งย่างไปเรื่อยๆ ข่อยสิหาความสุขใส่ตัวเอง นี่ ความสุขของข่อยก็คือมีผู้เว้าม่วนๆนำข่อย มีผู้ซอยเวียกข่อย เป็นหมู่กันน่ะมันโอเคเนาะ ขอบใจในความหวังดีเนาะขอบใจในความเป็นห่วง แต่ว่าเอาไปห่วงผู้อื่นซะ ข่อยบ่อยากให้เจ้ามาห่วงข่อยดอก เพราะข่อยมีผู้ห่วงอยู่แล้ว เมื่อเช้านี่ก็แซดมาป้ามาว่าสิเมื่อเดี๋ยวนี้บ่น่าโอ้ยยังบ่มาอยู่ อันสัญญาณบ่ดีพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้าอัน ผู้บ่าวก็ได้ เอาโทรศัพท์อัน แม่ดอกแซดมาของเพิ่นน่ะใต้กุดจูด โทรศัพท์เพิ่นน่ะ บ่าวที่เนาะ เรา เราสู่พี่น้องฟังเนาะ เนี่ยได้ก็ต้องหาใหม่เลยดีที่สุด บ่ดีก็หาใหม่บ่ดีก็หาใหม่อีกเอาไปโหลผู้ เนาะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าคนเฮาน่ะ บางคนสิเข้าใจว่าป้าเมาไปคุยหยังเนาะ คนบ้านเดียวกัน ถ้า ถ้า ถ้าถามก็เว้าเนาะมีเวียกมีงานก็เว้าสิมาเว้าแบบแบบนี้น่ะ โอ้ยป้าเมาก็บ่เล่นด้วยแล้ว ชีวิตคนเฮามันผ่านมาแหละเนาะ ผ่านมาแล้วชีวิตคู่นี่ต้องไปหน้าเรื่อยๆ ไปจนพู้นแหละเนาะจนจนจนมันแม่นพู้นแหละพี่น้องจนมันแม่นพู้นแหละ มันบ่แม่นก็เอาไปเอาไปเรื่อยๆพู้นแหละไผคือกันเนาะ นี่ก็ คลิปนี้ก็ยาวเลยพี่น้อง ป้าเมาเนี่ยอยากเว้าอยากเว้านี่แต่ป้าเมาบ่เว้าบ่โต้ป้าเมาบ่อยาก สาวให้ความให้มันยาวป้าเมาก็เลยมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟัง สิมาอีหยังบ่ โอ้ย ญาติผู้บ่าวน้อยมาตัวมาหลอกข่อยว่าซาน ข่อยปฏิญาณตัวย่านหลอกหยัง บ่ได้ย่านเด้อ อ่ะคลิปนี้ก็ยาวๆเลยเด้อพี่น้อง มานั่งเว้า อันน่ะอยู่เนาะพ้อกันน่ะคลิป พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งสิแล้วแล้วล่ะยิบตะคอยังอีกคู่เดียวเนาะ พ้อกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข มันเป็นตาอยากเว้าอีหลีได้พี่น้องเอ้ย ค่ะขอผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเป็นหยังป้าเมาจังบ่ ป้าเมาน่ะบ่ได้โต้จักคำบ่ได้ตอบจักคำป้าเมาบ่อยากยาว ป้าเมาก็เลยมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟัง โอ้ยหวังดีติมาเว้าป้าเมาว่ะ เบิ่งสังขารเนี่ยเด้อว่าซั่นเบิ่งอายุเนี่ยเด้อว่าซั่น ตัวเองน่ะมันส่ำใดแล้วว่าซั่นยังเป็น ยังเป็นลงตัวเองว่าเขาสิมามักอยู่ว่าซั่น ระวังเขามาตัวมาหลอกเด้อว่าซั่น อยากตัวอยากหลอกก็มาตัวมาหลอกโลดเนาะ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีเด้อ